สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทางเพจนกทุกท่านนะคะ และกราบสวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาติดตามเพจนกใหม่ๆนะคะ วันนี้นะคะ อุณหภูมิไม่ถึง สี่สิบ องศาแบบเมื่อวานนี้ค่ะ เหนาะเหนาะเท่าที่ทราบมา สามสิบแปด หย่อนๆค่ะ ลูกค้า ก็ลูกค้านกนะคะ วันนี้เดินทางมารับรถนะคะ โตโยต้ายาริสค่ะ เอ่อรุ่นนี้เป็นโมเดลใหม่นะคะของปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เป็นลูกค้าท่านแรกที่ได้รับรุ่นยาริสนะคะ โมเดล สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นคันแรกในจังหวัดอยุธยาเลยนะคะ รุ่นนี้เลยจ้ะ สี Cement Gray ค่ะ เป็นสีออกแบบมาใหม่ดีไซน์ใหม่เลยนะคะ หรือภาษาไทยเรียกกันง่ายๆเลยค่ะว่าสีเทาตัวใหม่นะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวมาดูเจ้าของรถเลยนะคะ ว่าสวยแมทพร้อมกันกับ รถรุ่นนี้เลยหรือเปล่านะคะ สักครู่นะคะ พี่โอจ๋าเดี๋ยวพี่โอต้องเข้าคลิปกับนกด้วยนะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวรบกวนน้องนัดกับคุณแม่ พี่อ้อคะนกรบกวนเชิญด้านนอกนิดนึงค่ะ พี่โอคะเดี๋ยวนกรบกวนพี่โอเชิญเชิญด้านนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวนกรบกวนพี่อ้อยืนข้างๆลูกสาวเลยค่ะ จ้ะ พี่โอจ๋าพี่โอด้านนี้ก็ได้จ้ะ ตอนนี้นกกำลังอัดคลิปสัมภาษณ์ลูกค้าอยู่นะคะ แต่ว่าทุกคลิปนะคะนกจะไม่มีการแจ้งลูกค้าล่วงหน้านะคะ กลัวเดี๋ยวน้องจะลงลงไปข้างล่างไหมคะ ไม่ลงโอเคค่ะกลัวเดี๋ยวมีรถก็เดี๋ยวจะให้ทางน้องโดนัทกับพี่อ้อนะคะเอ่อแจ้งลูกค้านกทางเพจนิดนึงว่ารู้จักกับนกทางช่องทางไหนนะคะ แล้วก็การให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องเคส ซึ่งครั้งแรกลูกค้าก็เกิดความกังวลใจนิดนึงว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านด้วยสาเหตุอะไรก็เดี๋ยวให้น้องนัทกับคุณแม่แจ้งเลยนะคะจ้ะ
ก็รู้จักกับพี่นกนะคะ ผ่านช่องทาง
ผ่านทางพี่สาวค่ะ
ทางค่ะ
เพิ่งเคยออกรถกับคุณนกแล้ว แล้วก็มีกังวลความกังวลนิดนึง เพราะว่ากลัวว่าด้วยฐานเงินเดือนอะไรนี้กลัวว่าจะไม่ผ่านก็เลยปรึกษาคุณนก คุณนกก็ช่วยเหลือทำให้ผ่านมาได้ค่ะ
แล้วรถคันนี้เป็นชื่อใครคะ
เป็นชื่อหนูค่ะ
ค่ะ แล้วหนูอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสามค่ะ
หนูอายุ ยี่สิบสาม นี้ก็ยังคงเป็นพี่อยู่นะคะ ต่อให้ลูกค้าอายุ ยี่สิบ อันนี้ก็จะต้องเป็นพี่อยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่านกก็ยังไงก็ต้องขอคำว่าเป็นพี่เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
เป็นรถป้ายแดงคันแรกไหมคะ เห็นแล้วถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากเลยค่ะ สีสวยมาก
สีสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวถามคุณแม่ก่อน พี่อ้อคะ นกเองก็ไม่ได้แจ้งลูกค้าด้วยว่าเป็นสีเกรย์ตัวใหม่นี้นกพูดแบบตรงๆเลยเนาะ นกเองก็พลาดลืมแจ้งว่านกจองเป็นสีเกรย์ตัวใหม่ตัวใหม่ให้ วินาทีแรกที่นกส่งรูปไปให้ลูกค้าดู ลูกค้าก็เหมือนเอ๊ะ เอ๊ะ มันไม่ใช่สีที่เราคุยกันเอาไว้นี่ แต่พอมาเห็นของจริงแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ชอบค่ะ ชอบ
ชอบกว่าสีเดิมที่จองไว้ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะชอบกว่าค่ะ
ค่ะโอเคเดี๋ยวสักครู่นะคะพี่โอจ๋าอันนี้ก็เป็นบุคคลสำคัญของนกเลยนะคะเรารู้จักกันมาต้องเรียกว่าตั้งแต่ตัวเล็กยังไม่หลงตอนนี้หลงมาแล้วกี่ขวบคะเนี่ย
อ่าสามขวบกว่าแล้วค่ะ
สามขวบกว่าแต่เรารู้จักกันมานานกว่านั้นเนอะพี่โอเราบอกลูกค้านกทางเพจนิดนึงว่ารู้จักกับนกทางช่องทางไหนคะ
ใช่ อ๋อ ไปออกรถกับคุณนกอะค่ะแล้วก็ แนะนำแบบให้คำปรึกษาดีอะค่ะ ว่าถ้าเกิดเราติดหรือว่าอะไรตรงไหนอย่างเงี้ยคุณนกจะคอยช่วยเหลือแล้วก็แนะแนวทางให้เราแล้วก็หลังการขายก็สามารถที่จะโทรปรึกษาได้ตลอดค่ะ
เรารู้จักกันมากี่ปีแล้วคะ ตั้งแต่น้องคนนี้ยังไม่เป็นลูกหลง
ห้าปีได้ค่ะ
ค่ะ ก็ตั้งแต่ห้าปีแล้วนะคะที่รู้จักกับพี่โอมาตั้งแต่สมัยนกอยู่ค่ายเดิมนะคะห้าปียังไงนะตอนนี้การบริการของนกนกก็ยังมีติดต่อกับลูกค้าทุกท่านนะคะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพี่โอนะคะลูกค้าเก่าๆที่เคยออกรถกับนกไปแล้วนะคะโทรมาเถอะค่ะนกจำลูกค้าได้หมดทุกท่านนกจำทุกรายละเอียดของลูกค้าได้หมดเลยนะคะถ้าลูกค้าไม่เปลี่ยนเบอร์มือถือนะคะก็มีอะไรจะฝากบอกลูกค้านกทางเพจไหมคะให้คุณแม่กับน้องนัทบอกก็ได้จ้ะ
อะไร
นะคะได้ค่ะก็ถ้าสนใจจะออกรถก็แนะนำนะคะคุณนกให้คำแนะนำดีมากให้ความช่วยเหลือในทุกๆด้านเลยค่ะ
พี่นกเป็นกันเองมากค่ะพูดจาน่ารักมากและแนะนำดีมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ลืมถามเมื่อกี่วันรู้ผลนะคะ
โอ้ ไม่
ก็ไวไวมาก
ไวมากเลยค่ะไม่เกินอาทิตย์ด้วย
ไวมาก
ใช่ค่ะประมาณสามวันสามวันท่ราบผลเลยนะแต่จริงๆแล้วหลงเสน่ห์น้องนัทมากน้องนัทเป็นเด็กน่ารักมากเลยนะคะก็เอ่อเดี๋ยวนกขอยัดหนึ่งนาทีนะคะสักครู่หนึ่งนะคะก็ลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังลังเลใจดูเพจนกอยู่นะคะนกรบกวนเข้ามากดติดตามนกนะคะแล้วมาดูคลิปนกที่หน้าเพจนกจะไม่ได้โพสต์เรื่องเงินดาวนะคะก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะสโลแกนเดิมของนกคือนกต้องให้ลูกค้ามาคุยกับนกก่อนแล้วนกถึงจะแจ้งได้ว่าลูกค้าท่านนี้ใช้เงินดาวเท่าไหร่นกถึงต้องพยายามถามลูกค้านกทุกท่านที่ทักมาใน
ใช่ค่ะ ใช
inbox ว่าตั้งงบการดาวเท่าไหร่คะตั้งตั้งงบในการส่งค่างวดเท่าไหร่เพราะว่าขนาดเราไปซื้อสินค้าอะไรก็ตามแต่เขายังต้องถามเราเลยว่าเออตั้งงบไปแบบไหนนกจะได้นำเสนอได้ถูกแล้วจะได้รู้ด้วยว่าคุณสมบัติลูกค้าไปต่อได้หรือเปล่านกเอ่อวันนี้อัดคลิปรถโตโยต้ายาริสลูกค้าไม่จำเป็นว่าจะต้องสอบถามนกแต่โตโยต้ายาริสนะคะลูกค้าสอบถามนกในรถรุ่นอื่นๆได้เลยนะคะแล้วก็พี่อ้อคะน้องนัทคะจะบอกว่าเป็นลูกค้าท่านแรกในจังหวัดอยุธยาเลยนะคะที่รับรถรุ่นนี้คันแรกเลยนะคะในจังหวัดอยุธยานะคะรถสวยคนสวยเป็นของที่คู่กันอย่างแรงเลยนะคะลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังกังวลใจเพจนกอยู่นะคะโทรเข้าได้เบอร์มือถือนกเลยนะคะจะได้ไวขึ้น ศูนย์ เก้า แปด หก สาม หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ เก้า นะคะหรือเข้าไปใน YouTube Toyota by นกนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้นกด้วยนะคะที่โตโยต้าประตูน้ำพระอินทร์นะคะนกวังน้อยนะคะวันนี้นกขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ